สวัสดีค่ะ นางสาวเหมือนฟ้าเย็นเกตค่ะ ได้งาน station ที่ ห้า ค่ะ งานไม่สมบูรณ์โดย Input ต่อเข้าที่ เอ็กซ์ ศูนย์ ศูนย์ เป็นสวิตช์โหมด A ค่ะ เอ็กซ์ ศูนย์ ศูนย์ สอง เป็นสวิตช์โหมด B และ S ศูนย์ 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 เป็น Stop ค่ะ ไปเข้าที่ตำแหน่งที่ S หนึ่ง S ไปเข้าตำแหน่งที่สวิตช์ S สอง S สาม S สี่ ตามลำดับค่ะ แล้วก็ Output Output ใช้ Y ศูนย์ หนึ่ง สาม เป็น เค หนึ่ง Y ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เป็น เค สอง Y ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เป็น เค สาม ค่ะ แล้วก็หลอดไฟ หลอดไฟใช้ หลอดที่หนึ่งใช้ Y ศูนย์ หนึ่ง สี่ หลอดที่สองใช้ Y ศูนย์ หนึ่ง ห้า โดย การทำงานตามเครื่อง ต้องกด สวิตช์ที่โหมด A ให้เครื่องรอบสูงทำงาน เมื่อกดโหมด B จะเป็นรอบต่ำทำงานก็คือ เค หนึ่ง ทำงานค่ะ เมื่อกดสวิตช์ Stop จะเป็นการตัดการทำงานของทุกโหมดค่ะ เช่นกดค้างไว้แล้วก็กด Stop